สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะแบมขอมาอัปเดตอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้แบมก็อยู่ที่คลินิกนะคะ เพื่อที่ว่าจะมาตรวจ โควิดนะคะ แล้วกำลัง รอคนมาตรวจนะคะ อยู่ในห้องแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ <laughs> ว่าแบมจะติดไหมน่าจะได้ผลอ่ายี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่แบมลองถามเขาดูว่ามีแบบเร็วกว่านี้ไหม มันจะมีแบบหนึ่งชั่วโมงกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือเขาต้องเอาไปเข้าแลบแต่อีกอันนึงเหมือนตัวแบบ ตรวจที่บ้านอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวรอดู โอเค เดี๋ยวแบมอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังลุ้นๆนะคะ เพราะว่าเครียดมาหลายวันเหมือนกันว่าตัวเองจะติดไหมนะคะ ก็ในที่สุดก็ได้คิวตรวจแล้วนะคะทุกคน เริ่มสบายใจหายห่วงได้ละ ค่ะทุกคนเมื่อกี้แบมก็ได้ตรวจเสร็จแล้วนะคะ โอ้ยเจ็บจมูกมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ คือ มันแยงเข้าไปอ่ะ มันลึกไงแล้วก็เจ็บมากๆ จริงๆนี่คือครั้งแรกของแบมเลยนะที่ตรวจโควิด อ่าผลอาจจะออกมาตอนอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ก็คือสองวันต่อจากนี้นะคะ เขาจะอ่าบอกให้เรารู้ผ่านในแอปนะคะ คือเราก็ดาวน์โหลดแอปของเขานะคะ ก็หวังว่าคงจะไม่เป็นไรนะคะ ระหว่างนี้ก็กลับไปกักตัวนะคะ นี่ก็กำลังเดินไปที่รถคือเราจะไม่แวะไหนทั้งสิ้นคือ กลับไปที่รถเลยแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ พวกอาหารการกินอะไรอย่างนี้นะคะ แบมก็จะซื้อ จากในอ่า ในแอปนะคะ ให้เขามาส่งที่บ้านนะคะ ก็คือไม่มีอะไร ยุ่งยากในตรงนั้นเลย แบมทำประจำ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านขับรถกลับบ้านกันนะคะ ทุกคน ไป เจอกันที่บ้าน อันนี้ก็เป็นอัปเดตของแบมวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะมีวิดีโออะไรอีกไหม เพราะว่า อยู่แต่บ้านเนาะไม่ได้ทำอะไร <laughs> โอเค โอเค แบมก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ทุกคน กำลังจะ ขับรถกลับบ้าน ตอนนี้ที่ที่เมืองไทยนะคะ หลังจากที่ย่าแบมรู้นะคะ ว่าแบมเสี่ยงต่อการติดโควิดนะคะ คือ แกแบบแกก็เครียดเนาะ กลัวว่าหลานจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบมก็อุตส่าห์เก็บความลับไม่ได้บอกแกนะคะ แต่พอดีว่าคนทาง อ่า ในเฟซแบมนะคะ ก็คือพ่อของแบมเองนี่แหละกลับบ้าน แล้วเขาก็เอาไปเล่าให้ย่าฟังว่าเออเนี่ยหลานแกก็จะติดโควิดนะอะไรอย่างเงี้ย ย่าก็โทรไอ้นี่วิดีโอคอลมาเลยนะคะ พ่อโทรมา แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่น ก็เลยแบบโอ๊ยไม่น่าบอกเลย โอเค กลับบ้านกันค่ะทุกคนค่ะ ไปไปกัน ไล่ส้มนะคะ สวยมาก Where are we going, babe?
Mountain.
เราจะไปจูเลียนกันนะคะ ดูทาง วันนี้คาดว่าจะมีหิมะตกนะคะ แต่ว่าตอนที่เราไปถึงอาจจะยังไม่ตก น่าจะตกตอนดึกๆนะคะ แต่พามาดูบรรยากาศคืออยู่แต่บ้านแล้วมันเหงาอ่ะ ออกมาข้างนอกแต่ว่า เราจะไม่ไปสุงสิงกับใคร แล้วก็จะไม่ไปใกล้ใครทั้งสิ้นนะคะ จะไม่เข้าไปซื้อของหรือว่าใกล้ใครทั้งสิ้นนะคะ นี่ก็บรรยากาศนะคะทุกคน เอาบรรยากาศมาฝาก ก็เหมือนแค่ว่าเรามาขับรถเล่นนะคะ มีแต่ภูเขา
Yeah, yeah, yeah. Whoa.
Go hot pot. หนาวหนาวฝนรินหิมะยังไม่ตกนะคะวันนี้ ก็คือมาขับรถเล่นกันแล้วก็แวะจอดรถนะคะ
In honor of the men who lost their lives fighting
นี่
fighting the Anaja Forest Fire on November twenty-fifth, nineteen fifty-six.
คือเราไม่ยุ่งกับใคร เราแค่ขับรถเล่นเฉยๆ นี่ก็เป็นที่จุด จอด
And there's like uh, eight names.
นี่นะคะส่วนที่เราจอด ก็จะมีคนขับรถแวะเวียนมานะคะ
Imítalo.
เออว้าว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 
Imítalo. Let's go.
เอ้าเตรียมชุดหิมะมานะคะ
Yay!
เพราะว่ามันหนาว แต่ลืมเอาถุงมือมา แต่มันก็หนาวจริงๆแหละ หนาวมากๆเลยอะข้างบนนั้นเป็นหมอกนะคะ เหมือนอยู่ภูทับเบิกแบบหมอกลอยหนาขับรถแบบมองแทบไม่เห็นทางเลยนะคะ เพิ่งลงมากัน คือก็นั่งอยู่แต่บนรถอันนี้เพิ่งมาเริ่มเดิน ไม่เคยเดินที่นี่มาก่อนเคยแวะจอด แต่ไม่เคยมาเดินแบบจริงๆจังๆนะคะ ว่ามันเป็นสวนสาธารณะหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างล่างกัน ดูข้างบนเห็นไหมคะว่าจะมีแบบว่าเหมือนหมอกลอยไปลอยมาเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกัน ไปดูหินก้อนใหญ่ มากี่ทีก็ไม่เคยเดิน ทางนี้เขาจะมีทางเดินสวยมาก Wow let's go over there I go ตรงนั้นมีที่ดูวิวด้วย โอเค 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 ว้าว เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นนะคะ เรากลับมาตรงนี้แหละ เรามาที่ใหม่ อุ้ย เลิศอะ ว้าว That's very nice. Just be careful, your boy. อุ้ยเลิศนะทุกคน คือวิวดีมาก Just be careful.
Difficult.
ไม่อยากลงอ่ะ กลัว กลัวพลาด มันลื่น You should leave him with me. Wow, you want picture? โอเค เราก็อยู่ตรงหน้าผา คือมันเป็นสายแบบว่า ค่อยๆเคลื่อนตัวนะคะ หมอกนะ ค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆเคลื่อน ต้องไปแล้วแหละ หนาว คือตอนนี้หนาวจนมือแบบแข็งแล้วนะคะ แดงมากๆแล้วตอนนี้ แล้วลูกก็หนาวเหมือนกัน <laughs> พ่อก็หนาว พ่อเขาไม่ได้เอาชุดแบบอุ่นๆมานะคะ อุ้ยมือแข็ง ไป let's go.
Come.
Okay. Give me a second.